วันนี้ก็มีกวางอยู่ตัวหนึ่ง มาดูเขากวาง เขากวางตัวนี้ ไม่แน่นนะขยับได้นะ จะหลุดแล้ว ก็จะทำการเปลี่ยนนะเปลี่ยนเขากวางตัวนี้ละ แล้วก็หางมาดูหาง หางตัวนี้ก็ชี้ลงนะก็จะเปลี่ยนหางด้วย ขั้นแรกก็จะมาเอา เขาออกก่อน นะก็จะใช้กรรไกรตัด ตัดออกเลย ข้างในก็จะมีลวด ข้างในมีลวดเป็นแกนแล้วก็ใช้ เชือก ปอมา ถักพันรอบ อันนี้ก็ยังไม่ออกตัดพยายามตัด ตัดให้ชิดนะตัดให้ชิดหัวนะ ตัดให้ชิดหัวแล้วก็ ใช้แรงตัดหน่อยแล้วก็ มาดูดึงออกอย่าง อ่าดึงออกแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นรูเลย นะไอหูนี่ก็ขยับได้เลย เอาตาออก อันนี้ก็จะเป็นตาแก้วนะตาแก้วสีดำ เป็นตาก้านเสียบ ดึงออกแล้ว อ่ะอีกข้างหนึ่ง ดึงออกแล้วก็ยังมีรอยสีดำอยู่นะ เห็นไหมตรงไอ้เขานี่ก็ เป็นรูเลยนะดึงออกแล้ว อ่ะ เราก็จะมาร้อยเชือกเข้าไปนะเราใช้ เชือกสี สีน้ำตาลแล้วก็ สีม่วง นะเราจะใช้สองสี เราจะมาเปลี่ยนกวางตัวนี้ให้เป็นแพะเลยนะ ก็ใช้ลวดเส้นเดียวนะ ใช้ลวดยาวหน่อยสอดเข้าไป สอดเข้าไปแล้วก็มาเทียบข้างกันให้มันเท่าๆกันแล้วก็ หักขึ้น ดัดขึ้นมา ดัดขึ้นมาแล้วก็จะมีกาวนะเราจะใช้กาวลาเต็กนะ ใช้ละกาวลาเต็กมาทา มาทาตรงเชือกนี่แล้วก็พันรอบนะใช้ถัก ถักพันรอบลวด ทั้งสองข้าง ถักข้างนี้ แล้วก็ไปถักข้างโน้น ถักขึ้นมาประมาณ สองสามขั้นนะสองสามขั้นเราก็จะ ลดขนาดเชือกลงนะให้มันเล็กลงเล็กลงแล้วก็จะได้ปลายนะ ก็จะได้ปลายไอ้แหลมๆหน่อยนะปลายเล็กลง ก็ประมาณนี้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ตาคืนไป ใส่กาวไปนิดนึงแล้วก็เสียบตาแก้วลงไป ตาสีดำเสียบลงไป อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ ตรงหัวนี่ก็เสร็จแล้วทีนี้เราจะไปดู ส่วนหางนะ มาดูส่วนหาง หางตัวนี้ก็ไม่สวยนะมัน มันโค้งลงอะ มันโค้งลงไม่สวย เราก็จะตัดออก ตัดออกเราก็จะใส่เชือกใหม่เข้าไปนะ ใส่เชือกใหม่เข้าไป สองเส้น ใส่เข้าไปสองเส้นก็จะได้ขึ้นมา เป็นเชือก สี่ข้าง สี่ข้างเราก็จะเพิ่ม เชือกเข้าไป อ่าเราจะทำพวงหาง เพิ่มเชือกเข้าไปข้างละ ข้างละสองเส้นนะแล้วก็ถักทับลงไป ถักทับลงไปแล้วก็ตีเชือกให้แตกนะตีเชือกให้แตกแล้วก็ ใช้กาวลูบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ ตัดออกเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะนะ อันนี้เรา ใช้เชือกใหม่นะ ตีเชือกให้แตกเราจะได้พวงหางขนาดนี้ ทีนี้เราก็มาใช้กาวนะ ใช้กาวลาเท็กซ์รูป จากกาวลาเท็กซ์รูปแล้วก็ บีบเข้าหากัน บีบเข้าหากันก็ พยายามโค้งขึ้นนะเราจะไม่ทำโค้งลง ก็ประมาณนี้ละ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เขาแล้วก็โค้งเข้ามานะ มันจะเป็น เขาแพะนะสวยงาม โค้งลงมา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กวางเปลี่ยนเป็นแพะ